เลือกฝั่งไหนฝั่งขวาใช่ปะ
มันขึ้นได้สองฝั่งอ่ะเลือกเลยจะไปซ้ายนู่นหรือขวานี่อ่ะเพราะซ้ายฝั่งนู้นมันไปไม่ได้แล้วดันออกไม่ได้ด้วยตกเขาอ่ะ
อืม
แต่มันก็มันก็เบียดเบียดไปได้อ่ะแต่ถ้ามันพลาดมันตกเลยอ่ะ
ว้าย
พร้อมป่ะฝั่งเรา
ครับ
โอเครอรอสัญญาณนะอีกฝั่งกำลังแจกจ่ายของมัน รอสัญญาณเลย
น่าตื่นเต้นว่ะทำไมใจมันเต้นตึกตึกตึกตักตึกตักตึกตัก ไอ้เหี้ยผมแข่งไปนี่ผมยังไม่ขนาดนี้เลยนะ
เนี่ยก็เปิดเพลงลมหายใจเข้าเลย
ลมหายใจเข้า
<laughs> แสดงว่าผ่านทุกคน
ลมหายใจออก ดอกไม้บานโอ้โหธรรมะเนี่ยฟังบ่อยมากเลย
เขาค่ายธรรมะเจอทุกคนอ่ะ
สอนผมหน่อย
พร้อมนะ
ฟังว่า ใครยิงได้ตะโกนตาย ไป ยินลีเลยวะ ไปเชื่อเร็วลิงเข้าช่อง
มาแล้ว
ตายตายตาย
เฮ้ยอ้อมซ้ายอ้อมซ้ายสามตัวสามตัวสามตัวอ้อมซ้ายบน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยก็ได้ผมทางเดียวดีกว่า
ขวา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 ซ้ายข้างล่าง
เจอนะเจอนะ
ยิงแม่งเลย
สวยสวย
ใครตายสองนะใครตายสองนะ
เหลือซ้าย
เดี๋ยวซ้ายเนี่ย
สามตัวสามตัว
หลัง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 ที่เราที่เราที่เรา สองตัวสองตัวที่เรา ดันให้ดันให้ดันให้ตามมาหน่อยตามมาหน่อย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
เฮ้ยจนเจ็บสาม
เอาต่อเอาต่อ
บนหลังคานะ
ตัวนั่นเหลือสามตัวเหลือสามตัวเหลือสามตัว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวโชค
ตาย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  เดี๋ยวตัวเดียวปะ
เหลือ เหลือสองตัว
ไอ้แกน้ำประตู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 
ตัวท้ายตัวท้าย
ตาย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 
ตาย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 
จอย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 
ชุบนะชุบนะ
ไม่เราเราไม่ต้องชุบเขานะเราชุบแค่เราพอ
ไม่ไม่ชุบเพื่อนเราเลย
ไปแล้วกันละ
ชุบฝั่งตรงข้ามทำไมต้องโถ
สวยสวยสวย
กูดครับกูดกูด
ไอตัวนี้มีคนเดียวอะ เนี่ย โอเคลุกละ
ไอ้เหี้ยกินลีนมันวิ่งบ้าอย่างนี้นี่เอง
นี่แผนจีนอย่าไปคิดเยอะไอ้เหี้ย
ดันเลยนะ
ได้ไม่ด่านเนี้ยมันคิดเยอะไอ้เหี้ยอะไรไม่ได้มันไม่มีที่ให้เล่นอะมันต้องวิ่งใส่เลย
อ่ะพร้อมไหม
มามามา
พร้อมครับ
โอเครอรอ
นับนับผม
ด้านขวาไปไหมรอบเนี้ยหรือจะเข้ากลาง
เข้ากลางเข้ากลางเลยแล้ววิ่ง
กลางกลางไวกว่า
กลางไว้ก่อนแล้วก็วิ่งเข้าไปยัดจะยัดตรงไหนก็ไปเลยไปตรงนั้นอ่ะ
ยัดตรงไหนก็ไปเลย
เออเหี้ย
โดนโดนยิงก็กินลีนเลือดเด้งแค่นั้นแหละแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่ง
เออ
เรื่อง
แผนแผนครอบคลุมจัดอะ
อ่าฝั่งขวาตัวหนึ่งนะไปขวาตัวหนึ่ง ไปให้
แล้วมันยิงไม่โดนมันยิงไม่โดน
เฮ้ยชิว หนึ่งนัดแรกเลย
ตายตายตายฮะ
เออ ใครปาดหัวกูวะ <laughs> ใครปาดหัวกู
ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
หลัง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 แฟงหลัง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 แฟง แฟงแล้วแฟงแล้ว
เฮ้ย ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าผมหน้าผมหน้าผม ตาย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 
ดึงกันหน่อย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 
หมดละ
ล้มไอ้เนี่ยมันมีหมดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
หมดหมดแล้ว
ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่ะ
หมดแล้วเหรอ
หกเจ็ดแล้วครบหมดแล้ว
หกแล้วนะ เออหมดแล้ว
ยิงหมดแล้วยิงหมดแล้วนับแล้วยิงไปหมดแล้ว
หมดแล้ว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 
ถ้าใครปั๊มกูขึ้นมานี่
เอาเราก็ไปทางนี้เลยหมดแล้ว
ครบแล้วแข่งสองให้สามเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอ้าชิวตรงนี้
หัวเพื่อนเต็มเต็มเลยเมื่อกี้
ปาดอย่างคมอ่ะ
อยู่ไหนกันอ่ะ
ตรงกลาง อ๋อนี่คือแผนเหรอ
เออ ด่านเนี้ยไม่ต้องคิดเยอะไอ้เหี้ย
เออ
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ฝั่งเขาโฟกัสแค่เนี่ยเวลานี่วิ่งผ่านคนสุดท้ายแม่งลุมยิงสี่ห้าตัว แบกดีวิ่งแม่งเลย
มาเลย
โอเคจบแล้วใช่ไหมผมจะหยุดคลิป
แล้ว
แอปผมไม่มีต่อเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
โอเคครับ
คนเอ้ยไม่ต้องส่งคลิปก็ได้นะทีมแพ้อะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้โห
โอ้
ของ
จีด
จัดโอ้โห
เย็ด
จีด
เย็ด
โคตรเน้นอ่ะ
แค้นเลย